ไม่เอาเหมือนชายเหมือนสิงเสียง ก็ สนุกสนุกกันนะฮะ ฟังแม่สื่อแม่ชักนะฮะของครูชายเมืองสิงห์นะฮะ เจ้าขุนเคืองที่เรื่องไร ดูน้อยอกน้อยใจ ร้องไห้ฮือ เจ้าคง โดนหลอกเจอชายปลิ้นปลอกหลอกหรือ เจ้าไม่เจียมตนถึงคนร่ำลือ หรือเป็นแม่สื่อ หรือจึงตรอมใจ ที่ตักเตือนเหมือนแกล้งทำ ไม่ยักจดยักจำน้ำคำชะไหน เซ่อแล้วยังซื่อ อีกทางยังดื้อจนใจ น่าเวทนาน้ำตาตกใน คบแฟนหน้าใหญ่ จึงได้เจอดี ได้เจอกันมิทันไร ดูฝังจิตฝังใจ ชักใยด่วนจี จดหมายเป็นหอบอ่านเขียนเพียนตอบไมตรี แม่สื่อแม่ชักชักพลักแล้วสิ รู้ตัวตอนที่ดีแตกหน้าแปลกใจ เจ้าอ่อนไหวไร้มารยาเป็นหงส์อยู่ฝูงกาข้าควรชนะ ปีกหงส์จึงหัก ด้วยลิ้นลมปากไว้ไฟ แม่สื่อแม่ชักขอประจักษ์ใจ รวมตัวเมื่อไร ได้แม่สื่อเอง เจ้าอ่อนไหว ไร้มารยา เป็นหงส์อยู่ฝูงกาข้าควรชนะ ปีกหงส์จึงหัก ด้วยลิ้นลมปากไว้ไฟ แม่สื่อที่รักขอประจักษ์ใจ รวมตัวเมื่อไร ได้แม่สื่อเอง ครับขอบคุณมากนะฮะก็ฝากกดติดตามก็ขอบคุณมากนะฮะ